สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกในช่องนายแสบนะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาเผยเทคนิคการซ่อมชั้นสูงนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับที่คุณสามารถที่จะเอาไปซ่อมเองที่บ้านได้นะครับ เครื่องนี้จะเป็น Samsung นะฮะเครื่องนี้จะเป็น Samsung Samsung นะครับผมแต่ว่านำไปใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะฮะที่มีระบบการทำงานสองซิมนะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดนะฮะนี่ก็เดี๋ยวจะปิด จะปิดกิจการกันไม่ใช่ปิดนะฮะเป็นการหยุดหยุดหยุดพักกิจการนะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไง กักโควิดนะ อืมนะก็ยังไม่ได้มีวัคซีนหรือว่าการรักษาที่เป็นทางการนะครับ ทุกคนก็จะ ขัดสนเรื่องเงินทองรวมไปถึงตัวกระผมเองนะครับผมก็จะมานำแนะนำวิธีการนะครับช่วยเหลือตัวเอง <laughs> ช่วยเหลือตัวเองไม่ใช่บริหารข้อมืออย่างนี้นะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้นะการช่วยเหลือตัวเองแล้วไม่ใช่ฮะอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะอาการเป็นยังไงฮะเดี๋ยวคนจะบ่นนะคลิปยงคลิปยาวเอาเนื้อเนื้อหน่อยพี่เอาเนื้อเนื้อหน่อยพี่ อ่ะใครที่มัวแต่ว่าแต่คนอื่นนะฮะ ทำคลิปออกมาให้มีประโยชน์นะครับรู้อะไรทำคลิปออกมาแล้วมาแบ่งปันให้คนอื่นชาวบ้านชาวเมืองเขาได้แก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าหลอกกินตังเขานะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องไม่อาจจะไม่ดีนะครับเพราะผมใช้มือถือนะ อันนี้อาการก็คือว่ามันไม่อ่านซิมมันไม่เห็นซิมนะฮะหนึ่งซิมนะครับใส่เข้าไปสองซิมนี่นะครับใส่เข้าไปสองซิมแต่มันไม่มีสัญญาณซิมใช้ได้นะใส่เครื่องไหนก็ใช้ได้นะลูกค้าบอกนะครับ เอาเอ่อ เอาซิมอื่นมาใส่มันก็ไม่ขึ้นสัญญาณนะครับดูกันใกล้ๆนะนี่นะครับ อาจจะเห็นนะไม่เห็นก็ ไม่เห็นก็ดูเห็นก็ดูนะครับเอ้า อาจจะฉุกละหุกหน่อยนะครับไม่ค่อยสวยงามนะคลิปนี้นะแต่ว่าได้ประโยชน์แน่นอนแล้วคุณก็ดูแล้วจะไม่เสียตังค์ดูแล้วจะไม่เสียตังค์ดูแล้วจะไม่เสียโง่นะครับ โอเค สาเหตุที่ มันใส่เข้าไปสองซิมใส่เข้าไปสองซิมแล้วมีคลื่นแค่ซิมเดียวนะครับเข้าไปง่ายๆนะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าจะกดยังไงวะให้มัน ให้มันให้มันรู้เรื่องวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะนี่นะ จิ้มเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ นี่แหละคือเข้าไปสิอ่าเดี๋ยวนะครับ เข้าไปตั้งค่าเสร็จนะครับ เข้าไปที่ หาคำว่าตัวจัดการซิมนะจะไล่ไปไหนอ่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนตัวจัดการซิมนะครับตัวจัดการซิมนะครับจิ้มเข้าไปนะ ปึ๊บ อ่าคุณจะเห็นนะครับว่ามันจะมีซิมตำแหน่งซิม อ่าซิมที่สองนะครับซิมที่สองมันปิดการใช้งานอยู่นะฮะนี่ฮะจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปก่อนนะนี่คือการแก้ไขเบื้องต้นที่บ้านนะครับ คุณอย่าเพิ่งเอาไปที่ร้านนะให้ดูตรงนี้ก่อนใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดนะครับ เปิดเลย จิ้มเปิดนะฮะ จะดูจะเห็นว่าสัญญาณมันจะเด้งขึ้นนะครับ เนี่ยฮะจากสัญญาณหนึ่งช่องจะเด้งขึ้นมา สองช่องเลยนะครับแค่นี้เราก็แก้ไขได้แล้วนะครับ ง่ายๆจบคลิป นะฮะไม่ต้องแชร์ไม่ต้องไม่ต้องแชร์นะฮะไม่ต้องแชร์นะ ใครดูแล้วก็คือดูก็เอาไปทำใครไม่ได้ดูแล้วก็แล้วแต่นะครับคลิปนี้ผมไม่ได้หวังอะไร นะครับนี่ฮะ มาแล้วนะครับ นะ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปที่ร้านนะครับไม่ต้องไปที่ร้านนะแน่นอนนะฮะที่ร้านก็ถ้าเป็นร้านดีถ้ามาหาผม คนดีๆอย่างผม <laughs> เคสนี้ไม่คิดเงินลูกค้านะครับเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะส่วนมากก็ มาเป็นลูกค้าประจำนะครับผมก็คืออะไรที่ไม่เสียก็คือไม่เสียนะครับ นี่ฮะแค่เปิดแค่นี้ โทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปร้านอื่นก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้วแต่เขาแล้วแต่น้ำใจคนนะฮะน้ำใจคนเราไม่เหมือนกัน นะครับ ผมก็ ซ่อมจนซื้อบ้านซื้อรถนะฮะ <laughs> มี <laughs> ก็คือ ก็ถ้าถ้าเกิดว่าปิดร้านไปก็อยู่ตัวแล้วนะฮะก็ถือว่าไม่ไม่เสีย ไม่เสียอะไรถือว่าไม่เจ๊งนะครับเพราะว่าทำมาตั้งแต่ไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็ซื้อบ้านนะบ้านสองหลังรถห้าคันนะครับ <laughs> ก็มีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะครับไม่รับซ่อมงานออนไลน์นะครับไม่รับนะครับ รับเฉพาะสมาชิกลูกค้าขาประจำมาที่ร้านเท่านั้นนะครับโอเคจบคลิปแค่นี้บ๊ายบาย ไม่ต้องกดไม่ต้องกดแชร์นะไม่ต้องกดแชร์นะครับใครจะด่าอะไรก็ด่าไปนะครับ ไอคนที่ด่าก็มีอะไรดีๆก็ <coughs> โทษที มีอะไรดีๆมีอะไรอยากจะแบ่งปันมึงก็ทำคลิปของมึงแบ่งปันนะครับอย่ามาด่าคนอื่นชาวบ้านเขา นะ โอเคนะครับฝากไว้แค่นี้บ๊ายบาย